สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่างแก้วนะ นี่นะเราถอดปั๊มมาเช็คนะครับ ปั๊มปั่นดำของเราน้ำมันรั่ว ตอนนี้ผมก็ไปซื้ออะไรมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้ของช่างแก้วฝากซื้อ ของเราก็ ซีลนะครับ ได้ซีลได้โอริงมาใหม่ เนี่ย นี่ครับซีล
นี่หมูเห่า
ซีลกันน้ำมันนี่ครับน้ำมันรั่วตรงนี้นะ เนี่ยซีลตัวนี้ ก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนหมดเลยครับเนี่ยยกชุดเลยพวก ลูกยางพวกโอริงนะครับ อันนี้ของช่าง เนี่ยช่างแก้วฝากซื้อ แกก็จะมีลูกค้ามาดูนะครับหลังจากที่เราประกาศออกไปนะ ไมตี้ดำคันนี้หนึ่งแสนสามหมื่น เดี๋ยวจะมีลูกค้าจากนครพนมมาดูนะครับ
วันนั้นลงผิดว่ารถปีสามเก้ารถจดทะเบียนปีสี่สาม
อ๋อจะมีลูกค้ามาดูแกก็ รีบเช็คเลยครับโอ้โหเช็คใหญ่เลยนะ โอ้ขับมาตั้งนานไม่ยอมเช็คครับ พอจะมีคนมาดูนี่โอ้โห แต่งนั่นแต่งนี่ให้เรียบร้อยเนี่ยถังน้ำมันแขวนไว้ตั้งนานไม่ยอมต่อครับ อ่ะ
มาตั้งนานไม่มีถังน้ำมัน แล้วขับได้ไงวะ
ครับ ตั้งแต่ประกอบดำเสร็จก็ไม่มีถังน้ำมันครับนะแกใช้ถังแดงๆนะ ฝากไว้หลังเบาะนี่ครับตอนนี้ก็รื้อออกแล้ว นะจะมีลูกค้ามาดูก็เช็คระบบให้เรียบร้อยหน่อย ตัวนี้ก็เพิ่งใส่นะ เดี๋ยวแกก็จะไป ให้ลุงสมชายเดินท่อให้เหมือนของเรานะครับเนี่ย ถ้าลูกค้ามาไม่จบยังไงเดี๋ยวผมจะนำเสนออีกรอบนะครับ รถคันนี้ปีสี่สามนะครับวันก่อนบอกไปว่าสามเก้านะ ไม่ใช่นะครับไปดูเล่มมาแล้ว เป็นรถจดทะเบียนปีสี่สาม นี่โอ้โหพศก็ไม่เยอะนะครับคันนี้ ถือว่า โอเคเลยนะ รถพร้อมใช้งาน ตอนนี้ก็กำลัง เดินระบบน้ำมันนะครับ เบรกมือก็ ใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยแกให้ผมซื้อมานะ เส้นสายเบรกมือ แต่ว่าของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่มันแค่หลุดเฉยๆนี่นะแกเช็ค บอกว่าใช้ได้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยว ถ้าลูกค้ามาดูยังไงยังไม่จบเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ถ้าจบก็ ก็จะบอกนะครับ ถ้าไม่จบก็จะบอกนะ โอเคเดี๋ยวรอประกอบปั๊มของเรานะครับจะได้เอาไปใส่ลองดูว่าจะยกได้ไหม นี่สายน้ำมันก็ฝากผมชื่อมา เจียมเลยครับเดินสายมาแล้ว นี่นะ บ้าแต่รถผมนะแกบอก <laughs> ตอนไม่มีคนมาซื้อเนี่ยไม่ทำหรอก พอจะมีคนมาดูนี่ เช็คนั่นเช็คนี่ให้หมดเลยดูรถตัวเองครับเหมือนกันเลย
เขา
สไตล์เดียวกันเลย
เขาเอาไปเขาจะได้ใช้แบบน้ี้เขาจะได้ไม่ต้องซ่อมจะได้ไม่เสียชื่อช่าง
โอ ตอนอยู่กับเรายังไงก็ได้
ใช่
<laughs> เออ เดี๋ยวแกก็จะเอาไปอัดฉีดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ตัวนี้เอาไปให้เขาทำไหมช่างตัวนี้ ท่อปลายท่อ
ก็ก็ไปทำอันนี้ด้วยปลายท่อกับถังน้ำมันท่อ
อ๋อเดี๋ยวไปหาลุงสมชายครับให้แกไป นี่นะไปเปลี่ยนปลายด้วยนะตรงนี้ดัด อันนี้มันเบียดถังน้ำมันเกินนะครับปลาย แล้วก็ไปเดินท่อ เนี่ยท่อน้ำมันครับ ทำเหมือนรถเราเลยนะครับ
เลียนแบบเลียนแบบ
เลียนแบบทุกอย่างเลย
เลียนแบบเจ้าม้าขาว
โอ้ ลุงสมชายไปก็แกก็น่าจะเข้าใจเลยนะเพราะว่าแกทำรถผมมาก่อนแล้ว เอาไปให้แกแกก็จัดให้เลยครับ
เลียนแบบเจ้าม้าขาว
ลุงสมชายก็คิดไม่แพงด้วยนะ
อันนี้เจ้า
เรื่องท่อเรื่องดัดอะไรนี่
อันนี้เจ้าชื่ออะไร
เจ้ามาด่าง
เจ้าบัวขาวโอ้เจ้าเจ้าบัวขาว
เจ้าบัวขาว บัวด่างแล้วเนี่ย อันนี้สีเดิมเลยนะครับ เอาไปเก็บหน่อยสวยเลยครับตัวถังไม่มีบุบเลยนะ ขับรถได้ฝีมือมากเลย เนี่ยไม่เคยชนไม่เคยเฉียวเลย นี่ครับ ตัวถังยังเต็มนะครับเนียนๆเลย ไปขัดทำสีหน่อยก็ สวยนะครับ ไปทำเองก็ได้นะสภาพนี้แล้วไม่ต้องเสียดายครับ เนี่ยขัดเองเลยแล้วก็ ซื้อสีผสมทินเนอร์ยิงเอาเลยครับ สวยครับ ดูครับ สายน้ำมัน นี่ครับโอ้โหสวยงามครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเดินใหม่นะครับจะเดินคู่กับท่อนะ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะดัดท่อนะครับ ดัดไปหาถังนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไว้ก่อน นะ สวยงามครับ แต่ก่อนถังมันจะอยู่ตรงนี้นะครับถังน้ำมันเนี่ยมันก็จะสุดตรงนี้นะครับสาย นี่เราซื้อสายมาโต ประมาณนี้นะครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนมากิฟนี้มันหลุดนะครับเนี่ยหลุดอยู่ข้างบน พอดีผมถอดออกแล้วก็เลย ยกมาทั้งลูกเลยเดี๋ยวจะทำการล้างหน่อยดู ขี้เรมากเลย อ๋อเรียบร้อยครับอย่างนี้เขาเรียกว่าล้างหน่อยนะ โอ้ยบักบาสมันบอกว่าถอดล้างแล้ว นี่ครับอย่างนี้เขาเรียกว่าล้าง ไอ้บาสมันบอกล้างแล้วพี่ผมถอดล้าง แต่สภาพโอ้โห มีแต่ดินเกาะมาเต็มเลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะ จะยังรั่วอยู่อีกไหม มาดูระดับ ตรงที่เติมน้ำมันนะครับตัวนี้เขาก็ติดตั้งให้ระดับเดิม เอาลงหน่อย สุดหรือยัง นี่ครับ นี่จะลึกหน่อยนะครับ แต่ว่าจะคว้านตัวนี้ให้แล้ว นะเราก็เติมที่เดิมนะครับล้วงมือเข้าไปนะ ง่ายครับ เปิดฝา โอเคใช้ได้ครับ นี่ก็นี่ครับ เอาลองยกดูมันจะติดไหม ไม่ติดครับ โอเค เหลือแค่ไปเดินท่อนะครับ ไปที่ร้านลุงสมชายนะให้แกเดิน งอท่อให้แล้วก็เอามาต่อใส่นะครับก็ เสร็จเลย หลังจากเดินสายเสร็จนะครับก็ ไล่น้ำมันแล้ว เดี๋ยวมาฟังเสียงดูอีกรอบนะครับ ว้า แฉะตึมครับ เดี๋ยวนะ ลูกค้าจะมาดูครับ แต่ว่ายังไม่ได้วางมัดจำนะครับ คือถ้าใครรีบก็ วางมัดจำก่อนได้เลยครับนะใครซื้อก่อนใครให้คนนั้นก่อน โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ